รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
ขายดิบขายดีว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยินดีต้อนรับครับที่นี่เริงร่าคาเฟ่ครับ
ครับผม โอ้เริงร่าคาเฟ่มาประจำมาประจำ
โอ้โหมาประจำเลยนะครับ
มาประจำ
หน้าไม่คุ้นเลยนะเสี่ย
โอ้ผมแอบมาแถวนี้แหละ ครับผม
โอ้โหทำไมดูผอมแห้งขนาดนี้ถามจริงหนักเท่าไหร่ครับ
โอ้หนัก6ฮะ
เท่าไหร่นะ60
6ขีด
นะ โอ้โห6 ขีดนี่คนหรือกุ้งแห้งครับเนี่ย
6ขีด ผมแบกตัวเองมาเนี่ย
นี่แบกตัวเองมาด้วยเชิญนั่งมาเฮีย
ครับครับครับ
แหม เดี๋ยวรอลูกค้ามาเรื่อยๆ
จัดไปครับ
ถั่วทอดเดี๋ยวผมมาให้
ถั่วทอดจานหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ มาเที่ยวร้านนี้ป่ะครับ
ไม่จะขอเข้าห้องน้ำหน่อย
จะโอ้โห พี่ที่นี่เริงร่าคาเฟ่ครับไหนๆเข้ามาแล้วก็นั่งก่อน
ไม่คือขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วค่อยมานั่งได้ไหม
อ๋อปวดท้องแล้วฮะ
ปวดท้องครับ
หนักหรือเบา
เบาครับ
อ๋อเบาฮะ
ไม่เป็นไรปวดเบาครับ
อ๋องั้นใต้โต๊ะได้เลย
อ๋อได้ฮะเอาตรงนี้เลยเหรอ
ใต้โต๊ะได้เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อั้นไว้ก่อน
อ๋อพี่เชิญนั่งตามสบายเลยพี่
ครับผมนี่คือร้านอะไรนะ
เริงร่าคาเฟ่ครับ
ได้ข่าวว่าร้านนี้เขาดังดีอาหารอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยไอ้น้อง
จัดฮะ
มีอะไรกินป่ะ
อาหารก็พอมีครับเฮียอยากกินอะไรดีกว่า
มีอะไรไหม เอางี้คืออิ่มมาแล้วด้วยแต่อยากอุดหนุนร้าน
จัดสักนิดหน่อยก็ได้นิดหน่อยไม่กี่อย่าง
เดี๋ยวสั่ง9อย่างเลย
โอ้โห สั่ง9 อย่างมาคนเดียวสั่ง9 อย่างเลย
9อย่างเลย
สั่งอะไรครับเฮีย
ไก่3อย่าง3จาน
ไก่3 อย่าง 3 จานอ้าวมัน9 อย่าง
3 อย่าง3จานเท่าไหร่
3 3 9
นั่นแหละเฮียชอบไอ้พวกตะไคร้มะนาวอะไรพวกนี้
<laughs> เดี๋ยวจัดการให้เฮียไก่3 อย่างเดี๋ยวผมมาให้
ไก่ 3อย่าง3จาน
ตอนนี้ได้เวลานักร้องจะขึ้นแล้ว
นั่นใครนักร้องเหรอ
ลูกค้า
ฮะ
ครับ
ลูกค้าเหรอ
ใช่ครับ
มันรูปร่างเหมือนมาส่ง
ไม่ใช่ผมมาดูตลกเนี่ยเราตลกเนี่ย
มาดูตลกเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
พี่
คณะอะไรคณะอะไร
ตี๋ ดอกสะเดา
เฮ้ยทำไมมันพูดยิ้มยิ้มไอ้คนนี้เฮ้ยขอโทษครับบ้านอยู่ไหนครับ
อ๋อบ้านผมอยู่หลายที่ฮะ
ที่ไหนบ้างครับที่ไหนบ้างครับ
มันก็มีถ้าไปต่างจังหวัดเลยนะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เอาคนต่างจังหวัดเหรอ
อยุธยาละลีอุทัยธานีชัยนาทระยองจันทบุรี
เดี๋ยวที่ไม่ฟังกันก่อนแล้วฟังก่อน
มันมุ่ง
มุ่งจะเล่นไง
บ้านอยู่ไหนนะบ้านอยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดที่ไหนอะ
ผมมีหลายที่พี่ฟังปะล่ะ
เริ่มจากอยุธยาป่ะ
อยุธยาก่อนเลย
ไหน
มันจะยาวนะ
อยุธยาละลีอุทัยธานีชัยนาทระยองจันทบุรีตราดชลบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคาย
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
บึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบ อุ้ยไปไม่ถึงอะ
ทำไมไปไม่ถึงวะ
อันนี้เหนื่อยซะแล้วอะ
ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ได้
เนี่ยได้เวลานักร้องจะขึ้นแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
นำเสนอคนนี้เลยครับ
ต้องคล้องพวงมาลัยไหมที่นี่
มันไม่ต้องครับเดี๋ยวนี้ใช้สแกนจ่ายได้เลย
อ๋อดี
ถูกใจเดี๋ยวมีสแกนให้แล้วก็ถูกใจให้นักร้องวันนี้เป็นนักร้องหนุ่มไฟแรง
โอ้เจ๋งมากเลยอยากเห็นหน้าเห็นตาเลย
เฮ้ย โอ้โห สาวๆนี่กรี๊ดกันเลยนี่ถือว่าเป็น
กรี๊ดเพราะความหล่อของเขา
กรี๊ดเขาบอกเขาเป็นดาว TikTok
เฮ้ย ดาว
เขาดาว TikTok
TikTok คือไอ้ที่แบบว่าพอเปิด TikTok แล้วเจอเยอะแยะมากมายที่เล่นกัน
ไม่เขาดาว TikTok มาแล้วผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาท
จะบ้าแล้ว TikTok ที่ไหนมีผ่อนดาว
ก็ซื้อโทรศัพท์มาโหลดแอป TikTok
อ๋อ
พร้อมแล้วครับ
หน้าตาดีไหม
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักร้องหนุ่มไฟแรง ครับแล้ว มาแล้วเฮีย มาแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มานี่ดิ
ครับ
ไหนเมื่อกี้ประกาศว่าอะไรนะ
นักร้องหนุ่มไฟแรงเอาเลย
เรียกผมไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ คิวนักร้อง
ตะกี้บอกมา
นักร้องหนุ่มไฟแรง
นี่นักร้องหนุ่มไฟแรง
นี่ถ้าเดินข้ามถนนนะรถมาเร็วๆไม่รอดนะเนี่ย
ก็ทำไมฮะ
เดินทีละนิดทีนิดอย่างเงี้ย
ปลอดภัยดี
คุณบอกนักร้องหนุ่มๆตรงไหน
เนี่ยเขาเคยหนุ่มมาก่อน
หนุ่มเมื่อ80 ปีที่แล้วครับ
แล้วบอกไฟแรง
นี่ไงไฟแรงมาหน่อยย่นเลย
ฮะ ย่างแรงไป
โอ้โหไม่ใช่เนื้อโคขุน
ครับ
แล้ว
อยากฟังเพลงอะไรพี่นี่บอกได้เลย
ได้ทุกเพลงเหรอ
โอ้โหได้ทุกแนวเลยว่ะ
งั้น พี่อยากฟังไอ้เพลงอันนี้ดีกว่า วานเกยตื้น
วานเกยตื้นได้ไหมครับ
วานเกยตื้น
วานเกยตื้น
น้อยไป มัน
นี่วานเกยตื้นไม่ได้ถ้าเป็นแบบปลาดุกเกยบ่อเนี่ยได้
เล็ก
ปลาดุกเกยบ่อ
นี่ดูท่าแบบโพสแบบ Y2K ไหมจะเดินไปไหนอะนะ
จะ เดินไปไหนเนี่ย
ก็ปลาดุกเกยบ่อปลาดุกเกยบ่อ
Y2K หน่อยโพสแบบ Y2K
ไหนท่า Y2K เฮ้ยโอ้โห
ไงหนึ่งสองสาม
เฮ้ยไปเอาช้อนมาเร็ว
เอาช้อนมาทำไมพี่
งัดปากกัดลิ้นตัวเองแล้ว
ไม่ใช่ลมปลาหมู
โอ้ Y2K ซะด้วย
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
วานเกยตื้นไม่ได้
ครับ
งั้นเอาไอ้นี่ดีกว่าไอ้ เพลงอะไรนะไอ้โต๊ะริมอะโต๊ะริม
โต๊ะริมของใคร
ไอ้ปากเกร็ดอะ
ปากเกร็ดอะไรโต๊ะริมของนนท์
ปากเกร็ดก็อยู่นนท์ป่ะล่ะ
เพลงนี้เหรอสิวสิว
สิวสิว
ระดับนี้ไม่ร้องเล่น
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาเหรอ
ปากพองปากพอง
โอ้โห แหม ต้องรีบปาก
มีบ้าเพลงใหม่ๆ
หน้าทอง
หน้าทองจออี้
วันนั้นร้องทีปากบวมขึ้นมาเฉยๆไม่เอา
เพลงพวกนี้ร้องไม่ได้
ร้องได้แต่ไม่อยากร้อง
งั้นเอาเพลงนี้แล้วกัน
อะไรเนี่ย
สลักจิต
สลักจิตครับ
น้องพุ่มพวงเหรอ
ไม่ใช่สลักจิตดวงจันทร์
งั้นเอาเพลงอะไรก็ได้ที่นักร้องหนุ่มไฟแรงของคุณร้องผมฟังได้
จัดมาเลยครับ
ยามเพลงยาม
เอาเพลงยามนี่
เฮ้ยยามโหลาบานน
ลาบานนไวดูแค
ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึง น้อง ยาม
เขาเล่นหน้าเลย
พี่ไม้จ้อง เที่ยวมองหา ยามบ่าย พี่วุ่นวายถึงการดา
เอาไปไหนเนี่ย
ช่วงร้านมหาสนุก สวัสดีครับ
สวัสดีครับครอบครัวสมัยเติมความสุขให้ทุกครอบครัวยินดีต้อนรับวันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
คือผมอยากได้เตาแก๊สที่ประหยัดแก๊สนะครับมีแนะนำไหมครับ
คุณพี่มาถูกที่แล้วนะครับนี่เลยครับนี่คือเตาแก๊สอินฟราเรดกระจกหัวคู่ของสมายสารพัดประโยชน์มากเลยครับใช้งานได้ถึง 5 in 1
อุ้ย
หรือว่าจะต้มผัดแกงทอดย่างใช้งานดีแข็งแรงทนทานด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับยังประหยัดแก๊สด้วยนะครับ
ครับผมผมว่าจะจัดไปเอาใจเมียสักหนึ่งเครื่องอะครับ
ได้เลยครับแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับนี่เลยครับยังมีระบบจุดไฟอัตโนมัติกระจกแก้วทนความร้อนสูงแถมกระจกนิรภัยแข็งแรงทนทาน ไม่ทำให้ภาชนะดำแน่นอนครับ
ดีมากๆเลยเอางี้ครับผมเอาเครื่องดูดฝุ่นสักเครื่องแล้วกัน ตกใจทำไมผมล้อเล่นเอาเตาแก๊สนะครับหนึ่งเครื่องครับ
คุณพี่เลือกถูกแล้วล่ะครับ
ไม่ต้องลวก เลือกเลย
โอเคคุณพี่เลือกถูกแล้วล่ะครับเพราะแม่บ้านยุคใหม่มั่นใจใช้ผลิตภัณฑ์สมายครับ
จัดให้พี่จัดให้พี่เลยใส่กล่องมาเลย
ได้ครับผม
จ๋องแจ๋ง
เฮ้ย จองแจ่งนั่นชื่อพ่อผมนะครับ
อ๋อจุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บเจิดจ้า
เจิดจ้า
สวัสดีครับ
ดูหน้าตามหมองคล้ำเหมือนจะมีเคราะห์
เฮ้ยจริงป่ะครับอาจารย์
อ้าวฉันก็เลยเอาของขลังมาให้
โอ้ยของขลัง
ไม่ใช่ปลาช่อนหรือปลาดุกอย่างที่เล่นกันนะ กุมารทองและก็นางกวัก
โอ้ยกุมารทองกับนางกวัก
อ้าว
จริงปะเนี่ย
อ้าวพูดเล่นทำไมเรา
มันจะขลังมันจะศักดิ์สิทธิ์ยังไงอะครับ
อ้าวเมื่อวานนี้เพื่อนฉันเป็นประหลัด
ครับ
ตื่นเช้ามาแต่งตัวอย่างดีเลยออกมาหน้าประตูเพื่อจะไปรับตำแหน่ง
ครับ
สักพักมีไอ้โจรมานั่งมอเตอร์ไซค์ผ่านมา ไอ้มือปืนเนี่ยมันจะมายิงประหลัด
อุ้ยตายแล้ว
กุมารทองบังตามันบังหน้ามันไม่เห็นประหลัด
โอ้โห
มันก็ขับรถไป
โอ้โหไม่น่าเชื่อรอดตายเพราะว่ากุมารทองแบบบุดหวิดเลยนะครับ
ฟังก่อนยังไม่จบ
ยังไงครับ
นางกวักกระเสกลัวน้อยหน้า กวักมือเรียกมือปืนกลับมายิงจะตายคาที่เลย
กลับมาเรียกมือปืนมายิงกุมารทองตายคาที่เลย
จะบ้าเลยยิงประหลัด
ยิงประหลัดตายคาที่
นี่เพิ่งไปงานศพเขามาเนี่ยอ้าวต้องการกุมารทองหรือนางกวัก
อาจารย์ครับผมว่าผมเอากุมารทองดีกว่าครับ
กุมารทองหมดเหลือแต่นางกวัก
งั้นขายนางกวักอย่างเดียวก็ได้ครับ
นิดนึง
อาจารย์
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ถูกใจไหมเฮีย
ใช้ได้ใช้ได้นักร้องคนนี้ดีครับ
ตอนนี้ถึงเวลาของตลกแล้วครับ
เฮ้ยมีตลกด้วยเหรอ
วันนี้มีตลกมานำเสนอครับ
ตลกคณะอะไรวันนี้
ดาวรุ่งพุ่งสู่เมน
พุ่งสู่ท้องฟ้า
ดาวรุ่งพุ่งแรงพุ่งสู่ท้องฟ้ากันเลยทีเดียวพบกับทีมงานตลก3สลึงไม่ถึงบาทเลยครับ
แน่อยู่แล้วล่ะ
สวัสดีครับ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 
โอ้ยสวัสดีครับเฮียโอ้เฮียมาประจำเลยครับ
จำได้
ครับผมแล้วก็เฮียเหมือนเดิมแล้วก็เฮียไม่สั่งอะไรกินเลยครับ ว่าอัม
อันนี้แขกขาประจำ
รู้ได้ไงขาประจำ
มาแต่ละครั้งไม่เคยใส่ขาปลอมมันเลย ปกติมีแต่ไม้เท้า
ครับผมสวัสดีฮะท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการที่เริงร่าคาเฟ่
ครับผม
นะครับอาหารดีดนตรีเพราะมีนักร้องสวยอ้อคอยขับกล่อมเสียงเพลงให้ได้ฟัง
แต่บอกได้เลยครับทุกคนนี่ร้องเสียงดีทุกคนครับเพราะว่าเพิ่งคลอดลูกมาทางนั้นเลยครับ
ไม่มีนักร้องที่อื่นมีผัวกันหมดแล้ว
ครับ
นักร้องที่นี่รับรองได้น่ารักทุกคนนักร้องที่อื่นคัดเข้าคัดออก
ครับผม
แต่ที่นี่เราคัดเข้า
คัดเข้ามาร้องที่นี่เลย
คัดแต่เสียงดีๆเข้ามา
บางคนถามว่านักร้องแก่ที่ร้านเรามีไหม นี่บอกได้เลยครับมีครับ
เมื่อกี้เห็นเดินยอกแยกยอกแยกไป
เพราะ มีแต่เราก็ลากเข้าไปทำงานในครัวบ้างเราไม่ทิ้งลูกน้อง
นี่
ครับผม
ถ้าเป็นที่อื่นเขาจะคละกันเขาจะมีนักร้องสาวนักร้องแก่นักร้องสาวนักร้องแก่คละกัน
ครับ
สลับกันแต่ร้านเรานักร้องแก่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 
ครับ
เต็มเวทีเลย
โอ้จะบอกได้เลยแต่บางคนที่ตั้งศาลให้ได้ด้วยนะครับ
ครับ
เขาปลูกบ้านตั้งศาลได้ด้วย
ครับผม
ฮะ
ทำไมฮะทำไม
เป็นร่างทรงด้วยครับบางคน
ไม่ใช่ทำไมไม่ให้เขาพูดอะไรบ้างเลย
เอ้าโอ้ยหัวหน้า
หัวหน้า
หัวหน้า
นี่มันหันไปคอมันจะหักอยู่แล้ว
น่ารักครับคนนี้น่ารักคนนี้
สวัสดีครับ
นี่ครับ
แขกผู้มีเกียรติ
อย่าไปเกียรติ
ที่มาเที่ยว
อย่าไปเที่ยว
ร่าเริง
ได้เลย
คาเฟ่
คาเฟ่
วันนี้
บ้านนี้
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนึกอยากจะสนุกนึกอยากจะทานอาหารอร่อยๆฟังเพลงดีๆมาที่นี่นะครับ
งงครับ
ไปไหนหมดเลยเหลือแต่ครับ
เขาเป็นคนน่ารักครับ
เขาน่ารักเขายังขำมุกตัวเองด้วยครับ
มีความสามารถเฉพาะตัวคน
มีความสามารถ
เป็นเด็กอัจฉริยะ
อัจฉริยะขนาดไหน
จับตรงไหนตอบตรงนั้น
ว่าไอดูด
เฮ้ย
ว่าไอดูด ดูดดูด หัว
หุยไวมากเลยอ่ะ
เพิ่งรับมาเพิ่งรับมา
ครับผม
อ้าววันนี้พวกเรามาแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะในสมาชิกใหม่ของเรานะครับอันนี้คือน้องออสดนตรีไทยเนี่ยอย่าให้ห่างหายไปจากประเทศไทยของเรา
แต่ถ้าพูดดนตรีไทยบ้านผมนะครับดนตรีไทยนะครับ
ทั้งบ้านเลยไหม
ทั้งบ้านนะฮะดั้งเดิมนี่อัมพวาเลยครับ
อัมพวา
เป็นน้องของจางวางเขียวคือจางวางเหลือง
เฮ้ยเขามีแต่จางวางดำจางวางขาว
นี่จางวางเหลือง
ตระกูล
เป็นดีซ่านทั้งครอบครัวเลยครับ ผมแต่เพราะฝึกไง
ตระกูลดนตรีไทย
ครับผม
อันชนใดไม่มีดนตรีการ
ครับ
ใน เป็นคนชอบคนนัก
ใช่
อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์นี่
โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็รักษาอนุรักษ์เอาไว้
เลย ใช่ครับ
วันนี้เอาอะไรมาเสนอฮะ
เอานี่ฮะ เชิญครับเดี๋ยวให้ชมก่อน
แม่
ใช่ไอ้ไปยกเขายกมา
แล้วก็มาเต้นตกเวทีงามใช่
เดี๋ยวเราจะให้ท่านได้ดูนะฮะนี่นะฮะนี่คือระนาด
ครับผม
เรียกว่าเป็นระนาดแบบลูกไทยเลย
พ่อผมเนี่ยตายคาระนาด
เฮ้ยอุ้ยตีอยู่แล้วตะคริวขึ้นช็อกตาย
ไม่ใช่หนี้เขาครับเจ้าหนี้มายิงตายคาระนาดเลยครับ
โอ้ย เหนียวหนี้ซะด้วย
ครับผม
พ่อนี่ตีระนาด
ตีระนาด
แล้วคุณแม่ล่ะครับ
แม่ตีตะโพนครับ
แล้วน้องล่ะครับ
น้องสาว
น้องสาว
น้องสาวตีฉิง
พี่สาว
พี่สาวก็ตีฉิงเหมือนกัน
แล้วตอนนี้น้องสาวกับพี่สาว
คือต่างคนต่างมีผัวไปแล้ว
อ๋อแยกย้ายกันมีครอบครัว
ครับผม
อ่ะคุณอยากฟังเพลงอะไรขอเขาได้เลยครับ
ลิกงลิเกได้ไหมครับ
ได้หมดทุกเพลง
ได้ทุกเพลง
เอางี้คุณตีเก่งหรือเปล่า
ตีได้ฮะ
ถ้าตีเก่งอย่างนี้นะ เล่นผสมผสานกับดนตรีสากลอะไรได้ไหม
อันนี้ได้เลยฮะคุณร้องเพลงอะไรมาผมตีได้หมดอ่ะ
ลิเกนี่ก็ได้
พระเอกออกพระเอกออก
โอ้มีความสามารถมีความสามารถ
อันนี้อะไรครับ
เมื่อกี้พระเอกออก
ทีนี้นางเอกออก
นี่
อันนี้อะไร
นางเอกออก
นางเอกออก
ครับ
ไอ้นี่เอาพระเอกออกแต่ว่านางเอกยังไม่ออก
เดี๋ยวน้องเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าลิเกมันก็ต้องพระเอกออกไปนางเอกออกมาตัวโกงออกมันออกกันมั่วอย่างนี้เหรอ
ผมอยากฟังแบบนี้ครับ
แบบไหนฮะ
พระเอกออกแต่ว่านางเอกยังไม่ออก
พระเอกออก
ครับ
นางเอกยังไม่ออก
ยัง ใช่ป่ะใช่ป่ะ แล้วนางเอกอะไรตีพงตีเพี้ยนอะไรขนาดนี้เนี่ย
ตีเพี้ยนอะไรครับ
ตีโอด
ที่โอดอะไรโอดอะไรเนี่ย
ไม่โอดโอดก็คือร้องไห้ถูกไหมครับ
ร้องทำไมครับ
เอาไม่ร้องได้ยังไงก็พระเอกออกไปแล้วนางเอกยังไม่ได้ออกเธอก็เสียใจสิครับ
เอางี้เดี๋ยวถ้าคุณเก่งขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวตีตามเพลงที่พวกผมร้องกันแล้ว
ได้เลย
ไม่ว่าพวกผมจะร้องเพลงอะไรมากันแล้วแต่
ครับ
คุณตีตามเพลงพวกผมร้อง
ผมตีได้หมด
ถ้าตีได้ผมถือว่าคุณเป็นจางวางขาวเลย
ได้ครับ
สุดยอด
ได้แล้วใครจะร้องก่อน
เดี๋ยวผมร้องก่อนเลย
โอเคนะฮะเชิญครับ
เพลงอะไรฮะ
หลวงพ่อคณิตศาสตร์
อะไร
หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อคูณ
เฮ้
เมตตามหามงคลแด่สาธุชนศิษย์หลวงพ่อคูณ
ตีครับ
ลังลายเอกกันมาทำบุญพรหลวงพระคูณขอให้รวยให้รวย ชั่วดีอยู่ในกะโหลกมาเคกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
ดู อะไร
อะไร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 
อะไร
อะไรอะไร
อันนี้ผมก็ตีตามคุณร้องเลยฮะ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
โหดจังเลยค่ะดูโหดอ่ะ
มันเคี้ยวมากเลยคุณกลัวไหม กลัวไหมกลัวกลัวไหมกลัวครับคุณกลัวไหม
กลัว หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกนะในโรงพยาบาลเนี้ยน่ากลัวที่สุดแล้ว หยุด
หยุด
นี่คือการปล้น
ไม่ได้ปล้น
มีเงินเท่าไหร่
200
ไม่ได้ถามพี่ไม่ได้ถามออส
ครับ
ถามมัน
ครับ
มีเงินเท่าไหร่
200
ไม่เข้าใจไง
อะไรวะ
อย่าเขาอย่าเขา
รู้แล้วแต่เรามาปล้นเขาไง
โอเค
หยุด
หยุด
นี่คือการปล้น
อย่าปล้น
มีเงินเท่าไหร่
เขา
เขาใจจริงใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ทำอะไร
ข่มขืนไง
ข่มขืนใคร
นี่ไง
ไม่ใช่นางนี่
ใครอ่ะ
อีนี่
ไม่นะคะ ไม่ค่ะ เราไม่ผ่านค่ะ ฉันนะคะ
ต้องพูดบ้า ไอ้ เยอะ ฮะ
ไอ้ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้ออสจะเข้ายุ่งเขาออกมาออกมาออสออกมา ออกมา
ไม่ได้เลย ไอ้โจรตัวนู้นไม่เท่าไหร่อ่ะ
มองหน้า
ไอ้โจรนั้นน่ะยัด
มองหน้าทำไม
อ่ะบอกรหัสได้ยัง บอกได้ยัง
หนูไม่รู้หนูเพิ่งมาทำงานได้1 เดือน
เฮ้ยไอ้พอรหัสอะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้ไอ้บุ๋ม ฮะข่มขืน เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่อีนี่
ใครอ่ะ
อีนี่
พี่เร็วเข้าเร็วเขารอ
เอ้า
ไปเร็วจะได้เอารหัสมา
เฮ้ย
จัดไป นี่มันยังไม่หมดเหรอเก่งในเนี่ย เรียบร้อยยัง ออกมา เรียบร้อยไอ้ออสจับไอ้ผอมายืนนี่ผอตีเอามานี่เอามายืนตรงนี้
ดึงมา
ผมกลัวแล้ว
บอกได้ยัง
ได้ยัง
รหัสอะไรเลขอะไร
เลขอะไร
จำไม่ได้ครับ
บอก
อะไร
จำไม่ได้
เฮ้ย
ทำไมนิ้วเขาสั้น
อะไร
จำไม่ได้จริงๆ
อย่าทำผัว
เฮ้ยผู้หญิง
หยุด อย่าทำผัวหนูนะคะเขาเป็นผัวหนูค่ะ
อย่านะอย่าทำเมียผม
ไม่ได้นะ
เฮ้ย ยังไม่บอกใช่ไหม
ไม่บอก
ไอ้บุ๋ม ข่มขืน
หนูไม่ไหวแล้วค่ะ หนูไม่ไหวแล้ว
เร็ว ไป เฮ้ย ทำอะไร
ข่มขืนเลย
ไม่ใช่อีนี่
ใครอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่อีนี่ ไอ้นู่น
อย่าจับผมเลย
ผีย่น
มานี่
บอกว่าอย่า
อย่าขัดขืน เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
ทำเพื่อขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้ผอ ไปล็อกตัวมันไว้ล็อกตัวจับไปนี่ล็อกตัว
ไหนอะ
ไปลอง
ไอ้
เดี๋ยว โอ้นี่หนีเป็นโดนประทัดเลย
เฮ้ยล็อกตัวออดล็อกตัว ออดล็อกตัวตีล็อกตัวตี
อย่า อยู่ในความสงบ ไอ้จอนอย่าขยุกขยิก ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมตำรวจไว้หมดแล้ว ตำรวจได้ล้อมเจ้าหน้าที่ไว้หมดแล้วเจ้าหน้าที่ได้ล้อมโจรไว้หมดแล้ว ถูกแล้ว
กลับปืนก่อนปืนฮะปืนฮะ
กลับปืนก่อน
ไม่คุณกลับปืน
คุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ
ปัก คุณตำรวจอย่าทำอะไรผีผามนะผมมีตัวประกันตั้ง3 คนนะไม่งั้นตัวประกันตายหมดนะฮะ
อยากได้อะไรว่ามา
คุณขา
ครับ
ฆ่าฉันก่อนได้ไหมคะ ฉันรำคาญไอ้นี่อะค่ะ
มาคนเดียวก็ดีแล้ว ภาระทั้งนั้นเลย
จอนว่าไง
เฮ้ย
อยากได้อะไรว่ามา
เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนออสมานี่ดิออสมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ เขาตำรวจเขาถามอยากได้อะไร
โทรศัพท์ครับ
อยากได้โทรศัพท์ รุ่นไหน
ไอโฟนครับ
ไอโฟน
ไอโฟนด้วย
13หรือ14
14ครับ
มีให้ไหม
เขาจะโทรหาใครฮะ
อ้าวโทรหา เขาดิ
ไม่มีให้แล้วครับ
งั้น
ปล่อยตัวประกันมา
ผมไม่ปล่อย เอาสิ่งที่ผมต้องการมาก่อนเรือดำน้ำ6 ลำ เฮลิคอปเตอร์อีก17 ลำโดยเฉพาะรถถังเอามา20 คัน
โอ้ยนี่ขอขนาดนี้ไม่ขอ UFO มาด้วยเลยอ่ะ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ รู้งี้เอาทีเดียวก็พอแล้ว
คุณขา ฉันว่าจะเพิ่งตกลงกัน ใจคอจะไม่มีใครอำหน้าหนูเลยเหรอคะ หนูแต่งให้อำนะเนี่ย
เฮ้ยแต่งหน้างี้เหมือนอะไรเหมือนอะไรน่ะ
เหมือนน้ำหม่ำ
เหมือนน้ำหม่ำ เป็นไงฮะไหม
ปล่อยตัวประกันเดี๋ยวนี้
ปล่อยฉัน
ล็อกมันไว้
ปล่อยตัวประกัน
ไม่ปล่อย
จะปล่อยหรือไม่ปล่อยจ้า ยิง
เฮ้ย
เอาไปไงจ้าไปไง
หมดนี่เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยใช่ไหมครับดีมากเดี๋ยวรอบนี้จะเพิ่มให้4 ขั้น
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ไอ้จ้า ยิงใครอ่ะ
ก็หมวดบอกให้ผมยิงผมก็ยิงอ่ะ
โอ้โหไปยิงโดนตัวประกันนะดิ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆเหลือ3 คนไอ้นี่ไม่ตายนะ
อะไรแต่ตัว
ตกใจเสียงปืน ก็ยังรอดอยู่
โอ้ยตอนนี้ไม่ต้องจับโจรแล้ว
ทำไม
จับจ่าดีกว่า
เอ้าแล้วจะจับผมทำไมอ่ะ
ก็ไปยิงตัวประกันตายอ่ะ ไปโรงพักเดี๋ยวนี้เลย
ผม
อะไรหมดไปยิงได้ยังไงเราปล่อยโจร
เฮ้ยฉันว่าคนนี้แน่เลยช่วงนี้เหมือนละหองระแหงหนูเล็กก่อนบ่าย
โอ้เป็นไปได้เจน
เตะจานมะม่วงจานมะม่วงกระเด็นแปะฝาผนังโอ้โห
ตายแล้วนี่โอ้โหเป็นติ่งกว่าฉันอีกฉันไม่เคยรู้เลยเรื่องเนี้ย
รู้เรื่องผัวเขาฉันยังรู้เลย โอ้โหคุณหนูเล็กนี่รับแม่บ้านใหม่บ่อยมากเลยเพราะว่าคุณหนูเล็กชอบหันไปเห็นแบบผัวเขากับแม่บ้านออกมาจากห้องแล้วหัวเปียกพร้อมกัน โมโหคุณหนูเล็กกำลังย้ายกระถางต้นไม้หันไปเห็นมีอะไรกันเหรอไล่แม่บ้านออก
ยัง
ยังไม่หมด
ยังจะไม่หยุดอีก นี่รู้เยอะไปแล้วเราอะเป็นติ่งแล้วไง